เอาล่ะ วันนี้ข้าจะไปปล้นธนาคารให้สำเร็จได้ ครั้งสุดท้ายแล้ว ถ้าได้เงิน เพื่อที่จะซื้ออาวุธทำลายล้างโลกและยึดของ มาทางนี้ก็แล้วกัน โอเคตอนกลางคืนให้ด้วย เวลาหมด วิ่งไปแล้วกัน ค่อยๆไป ค่อยๆ หยุดนี่คือการปล้นของคีย์การ์ดแกมา ครับพี่ทำอะไรผมนะครับพี่อะไรนี่ครับคีย์การ์ด
ว่าเสียงอะไรเขาโวยวายอะไรกันวะ เขาโวยวายอะไรกันวะเนี่ย โวยวายกันแต่อะไรเนี่ยโอ้ย ถ่ายละครกันอยู่มั้ง
เดี๋ยวรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
อะไรน่ะเฮ้ย เฮ้ย เจ้าโจร
ไปเร็ว
ไอ้โจร เอ้าไปไหนแล้ววะ เอ้า หายเฉยนั่นไง โอ้โห
โอ้ย มาเหงาเลย คุกเลย
กี่ปีครับตำรวจ
ล้านปีครับ
กี่ปีนะครับ
ล้านปีครับ
อ๋อโอเคครับให้มาอยู่ในนั้นมาเลยนะครับล้านปี
ตำรวจ ว่า อะไรฮะ ยิงเลยเหรอครับ สักหมัดไหมฮะ
เจ๊ครับคุณตำรวจเอา
เฮ้ยในคุกกันมาดิ
<laughs> อย่าไปยุ่งกับไอ้โจรหน้าคนนั้นเลยครับไปกันเลยดีกว่า
ต่อไปฉันจะล้างแค้น
ผมกลับแล้วครับผมกลับแล้วครับ
ฝากไว้ก่อน
ไม่มีลูกค้าเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมขอเอากาแฟสี่แก้วครับ
กาแฟใช่ไหมครับสีแก้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เติมได้ครับ สีแก้ว นี่เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับทำก่อน ไอ้แก้วสอง โอเคไอ้สามแก้วแก้วสามโคตรไวเลย แก้วสี่ครับเอาเดี๋ยวผมให้คุณนายคนละสองคนนะครับ นี่ครับอันนี้คุณอีกคนหนึ่งครับ คุณครับอยู่นิ่งๆครับ นี่ครับ อันนี้ครับ จะคิดตังค์เลยไหมครับ
เอาอะไรก็ได้ครับ
ทั้งหมดสี่แก้วแป๊บนึงนะครับ80 บาทครับ
ในฐานะที่คุณเคยช่วยผมค้นหาและจับตัวไอ้โจรหน้าโง่นั่ ผมขอให้เงินคุณในรางวัล5 ล้านบาท
ฮะจริงเหรอครับ
จริงครับ
ขอบคุณครับอาจารย์กิมาส
โอเคไปกันเถอะ
บ๊ายบายครับโอ้ชินจังเหรอครับเนี่ย บ๊ายบายโอ้ยสวัสดีครับคุณแจ็ค
วันนี้เป็นไงบ้าง
ผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ครับ
อะไรเหรอ
คือวันนี้ มันมีโจรที่แบบปล้นมาหลายนักต่อนักแล้วผมก็เลยไปช่วยตำรวจเขาจับแล้ววันนี้ตำรวจสองคนนั้นนะครับเขามาซื้อกาแฟ4 แก้วเขาก็เลยให้ตังค์ผมมา5 ล้านบาท
5 ล้านเลยเหรอ
ใช่ครับผมรวยแล้วครับ
โจรคนไหนนะทำไมมันเยอะจัง
มันเป็นโจรนั้นนะครับชื่อว่าเดอะลาร์กหลอดนะครับ
ดักหลอดโอ้เนี่ยปล้นไปแล้วตอนนั้นกันนะ
ใช่ครับเนี่ยครับเนี่ยครับสิ่งหน้าของตำรวจสองคนนี้ครับเนี่ยครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณตำรวจสำหรับเงินที่ให้มา
นี่นะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับเซลฟี่
ขอบคุณมากครับสำหรับเงิน
นี่ครับขอเซลฟี่หน่อยครับ โอเคครับผมครับกินต่อกินต่อกินให้สบายนะครับเฮ้ย แจ๊คครับ
ครับครับ
เดี๋ยวเย็นนี้ผมจะพามีอะไรไปคุยหน่อยครับในเดี๋ยวผมจะพาไปกินข้าวเลี้ยงข้าวเย็น
อ๋อขอบคุณมากเลย
เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดร้านก่อนนะครับ ปิดไฟโอเคไปกันเลยครับ
เดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ลุงไปแล้วกัน
ครับ ให้ผมขี่ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวลุงขี่เอง
โอเคผมไม่มีใบขับขี่ครับเขาทำอะไรกันครับเนี่ยสองคนนั้นอะ
งั้นไป ดินเนอร์บุกลูกแล้วกันนะร้านโปรด
ได้ครับ ผมไม่ค่อยได้ไปกินร้านนั้นเท่าไหร่เลย ตั้งแต่มาเมืองเนี้ย ผมคิดถึงคุณเด็กคนนั้นเขาเป็นไงบ้างครับไปสบายยัง
ไม่ใช่ เด็กคนนั้นเขาก็ยังอยู่กับพ่อเขาอยู่เหมือนเดิมครับ
อ๋อครับ
เนี่ย
อยากกินนั่งก่อนครับนั่งก่อนครับ นั่งตรงไหนดีครับตรงนี้ กินอะไรดีครับ
งั้นผมขอเป็น ไก่ทอดแล้วกันนะครับ
โอเคครับผมเอาไก่ทอดด้วยมาแล้วครับไก่ทอดครับผมไปเอามาให้ นี่ครับ
อ๋อขอบคุณครับ
ลุงแจ็คครับคุณแจ็คผมมีอะไรจะ ขออนุญาตบอกหน่อยนะครับ
ครับ
ก็คือผมอาจจะไม่ได้มาทำงานที่นี่อีกแล้วผมขอลาออกเพราะว่าผมจะไปทำธุรกิจของผมครับ
ขอถ้าจะทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็เชิญได้เลยไม่ได้ว่ากัน
ใช่ครับ
แล้ว เดี๋ยวผมก็ทำงานของผมต่อไป
วันหลังจะมาหาใหม่นะครับ
ครับ
ครับ โอเคผมกินเสร็จแล้ว ถ้ามีอะไรก็โทรหาผมนะครับ
ครับผม
เจอกันครับ ฟิว โอเคครับลุงแจ็คคุณแจ็คครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเงินให้คุณประมาณ1 ล้านนะครับเพื่อเป็นการตอบแทนที่ดูแลเลี้ยงผมมาตลอดหลายวันครับ นี่ครับ1 ล้านบาทครับเดินทางให้สบายนะครับ
ขอบคุณนะ
ถ้ามีอะไรก็แวะมาหาผมก็ได้ครับผมเช่าอยู่ห้อง2เนี่ย
ได้ได้ได้
ครับ ไปเช่าห้องดีกว่า คุณครับ ขอจะเช่าห้อง2หน่อยครับ
ได้ครับ
ทั้งหมดกี่บาทครับ
อืมเช่าเป็นรายวันรายเดือนหรือรายปีครับ
เช่าเป็นรายเดือนก่อนครับ
รายเดือน8,000 บาทครับ
นี่ครับ8,000 บาทเอาไป10,000เลยครับเอาไป10,000เลยครับไม่ต้องทอน
โอ้โหขอบคุณนะครับคุณนี่ช่างมีพระคุณ
ครับก็ตึง โอ้ดีจริงๆเลย ไปห้องดีกว่า
ไปแล้วแฮะ
มันจะรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่เลยแฮะ ทำไมเมื่อกี้รู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่หลอนๆแท้ที่นี่ปิดม่านดีกว่า จะเอาไปทำบริษัทอะไรดีนะไหนลองเปิดคอมดูซิว่ามีอะไรบ้าง ไหนดูก่อนสิ เห็นพวกเดี๋ยวนี้มันมีพวกอันนั่น พวกแครี่พวก ช้อปปูแล้วก็ลาซาเดอร์ เฮ้ยนึกออกแล้วทำบริษัทส่งของเหมือนพวกนั้นดีกว่าทำเป็น ชื่อว่าช็อปลาลี่ละกันโอเคฉันตัดสินใจได้แล้วพรุ่งนี้ไปเปิดบริษัทกันที่นั่นเลยไฟเออร์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปทำงานไปอาบน้ำอะไรก่อน โอเคอาบน้ำอะไรเสร็จก็เปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งเปลี่ยนชุดเป็นชุดนอนสุดน่ารักตะมุตะมิจะมิจะมุดจะมิกัดกัด โอเคไปนอนเลยดีกว่า พรุ่งนี้จะได้ตื่นไปทำงานแต่เช้า โอ๊ย โอ๊ย8:30แล้วนี่นะ โอ้ยต้องรีบไปอาบน้ำแล้ว โอ้ย เปลี่ยนชุดก่อน อ่ะ ทำงานคนเดียวตอนนี้ก็ ใส่ชุดพนักงานก่อนแป๊บนะ ชุด ชุดสูทเลยโอเคพร้อมไฟเออร์ โอเคไป เปิดม่านรอนั่งรอรถบัสก่อน <laughs> นั่งรอรถบัสก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะได้ไปพาไปส่งร้านคอมอันนี้ไงมาแล้ว
มาแล้วครับ
ไปที่ร้านคอมครับ
ร้านคอม
ไอหลังที่12 13ครับ12 13ครับ เนี่ยครับแถวเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับ
เดี๋ยวซ้ายโอเค เอ๊ะ อ๋อโอเคขอบคุณ
แล้วก็ไอ้บ้านหลังนั้นนะครับ
อ๋อโอเค
กี่บาทครับกี่บาทครับเอ้ยคุณครับ
อืม 80 บาท
กี่บาทนะครับ
ก็ได้8 บาท8 บาท
เอาไปเลยครับ100
อืมอ่ะโอเคอ่ะตอนแรกคิด 80 บาทก็โอเคอยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ต้องทอน
เอ้าอะไรของมันวะ
ไม่ได้ครับขับรถดีๆนะครับ
ครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ว่า มีอะไรเหรอครับ
มาซื้อคอมครับมาซื้อโน้ตบุ๊กครับ
โอเคครับเดี๋ยวลงมาดูได้เลยครับ
ครับ ผมอยากได้เป็นโน้ตบุ๊กที่พอทำงานได้ครับผมทำงานเป็นเหมือนพวกส่งของอะครับ
สนใจแบบ รุ่นเอาไว้สำหรับ ทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เอาต้องมีแบบเก็บงานเยอะๆไว้ค่ะใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบบจิกะไบต์เยอะๆเลยอะครับ
ไฟล์เยอะๆพิมพ์เยอะๆเนาะ
ใช่ครับแนะนำให้หน่อยครับกี่บาทผมจ่ายได้
มันมีสองรุ่นครับ
เอาผมขอเมาส์หูฟังอะไรด้วยนะครับ
รับทราบครับ อันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นเรด จะสามารถ นี่นะครับรุ่นเรดสามารถ เก็บงานได้ แต่ว่าอาจจะ มีการอินเทอร์เน็ตช้านิดนึงอาจจะไม่ได้แรงมาก แต่รุ่น Green นะครับรุ่น Green นี่จะสามารถ เก็บความจำได้น้อยกว่าของรุ่น Red ประมาณ นิดนึงครับแต่ว่าจะลื่นและทราบอยู่เลยครับ
ผมขอเป็นรุ่นกรีนแล้วกันครับเพราะว่า ผมไม่ได้อะไรแบบนี้ไม่ได้เอาเยอะขนาดนะครับ ผมขอหูฟังอะไรด้วยนะครับเมาส์
รุ่นนี้แถม หูฟังจะสนใจจะซื้อแบบเป็นเซ็ตหูฟังเมาส์เลยไหมครับ
ก็ได้ครับก็ได้ครับ
ถ้ารวมค่าเซ็ตกับค่าคอมก็จะทั้งหมด500 บาทครับ
<laughs> ไม่ถูกจังครับร้านนี้
เขาเรียกว่าของถูกครับ
นี่ครับ500 บาทพอดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณที่บริการนะครับนี่ครับของ
เออ โอเคขอบคุณมากครับ ได้คอมแล้วโว้ย
เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ
คุณรถบัสครับคุณรถบัสคุณรถบัส กลับที่เดิมครับ
อืมครับ
ถือว่า100ที่ผมให้ไม่ต้องทอนถือว่าจ่ายไปเลยนะครับ <laughs> ถือว่า
โอเคครับ
มันแพงจังว่ารถบัสคันนี้ เห็นว่ามีแอร์อยู่ข้างในนะเนี่ย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
อืมอย่ามา
ขอโทษครับ
ครับครับ
โอเคครับไปแล้วครับบ๊ายบายโอเค วันนี้ตื่นมาแต่งตัวอะไรเรียบร้อย ไปหาพนักงานดีกว่า ล็อกบ้านก่อน ปิดม่านจะได้ไม่มีคนเห็นว่ามีเด็กโดจินอยู่ข้างในเต็มเลย หาพนักงานดีกว่า ทำไมคนนี้เขาดูแปลกๆเนี่ยเศร้าๆ สวัสดีครับ
ครับ
คุณเป็นนักศึกษาเหรอครับ
เออใช่ครับ
สนใจมาฝึกงานที่บริษัทผมไหมครับ
ได้ครับพอดีตอนนี้ผมต้องแบบครอบครัวผมยากลำบากมากครับ
โอเคชื่อบริษัทช็อปชิลลี่นะครับ
อืมชื่อแปลกๆนะครับแต่ก็โอเคก็ได้ครับ
ตามผมมาครับที่นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะให้เป็นบริษัทเกี่ยวกับส่งของครับ มานี่ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้นะครับ นั่นพาใครมาด้วยนะครับ
อืมพอดีผมมึงฆ่าคนตายอะครับ
อ๋อ โอเค นี่ครับตอนนี้เป็นชั้น2ครับเอาไว้ส่งของให้พนักงานเรียกมาครับ
อืมโอเคครับ
ข้างบนนี้ก็คือคุณก็มาฝึกงานก่อนนะครับนั่งเล่นนั่งทำงานในคอมตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนใหม่นะครับตรงนี้ห้องน้ำมันอยู่ห้องนี้ครับ
อืมครับโอเค
ก็มีแค่นี้นะครับโอเคครับพรุ่งนี้มาเริ่มทำงานที่นี่เลยนะครับ
โอเคได้ครับเดี๋ยวผมขอไปทำพิธีศพก่อนนะครับ
ได้ครับลาก่อนครับ แปลกๆนะเนี่ยคนเนี้ยแต่รับไปก่อนเถอะ คนคนนั้น มีคนตาย ที่นี่เหรอครับ
อืมใช่ครับแต่ไอ้กระบอกเพชรมาจากไหนไม่รู้ครับ
ครับเศร้าเลยนะครับเศร้าจังเลยนะครับเนี่ยเศร้าจังครับเศร้าจัง เศร้าจังครับเศร้ามากเลย ผมขอลงมาอยู่ด้วยนะครับ
อ้าวงั้นเราไปดูด้วย